วันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา ประเทศไทยส่งทหารกัมพูชา สิบแปด นาย กลับประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย ไม่ใช่เพราะอ่อนข้อ แต่เพราะไทยยึดหลักกฎหมาย และหลักมนุษยธรรมสากลอย่างเคร่งครัด การส่งตัวครั้งนี้เป็นไปตามข้อตกลงอย่างเป็นทางการ หลังการหยุดยิงได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ถูกยึดถือครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตลอดเวลาที่ถูกควบคุมตัว ทหารกัมพูชาทั้ง สิบแปด นาย ได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามอนุสัญญาเจนีวา ไม่ถูกละเมิด ไม่ถูกทำร้าย และอยู่ภายใต้การตรวจสอบของกาชาดสากล ก่อนส่งกลับทุกนายผ่านการตรวจสุขภาพ รับทราบสิทธิของตนเองอย่างครบถ้วน และการส่งตัวเป็นไปโดยสมัครใจ ปลอดภัย และมีศักดิ์ศรี การส่งตัวครั้งนี้ มีทั้ง ไอ ซี อาร์ ซี และทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียนร่วมรับรู้ นี่คือความปรารถนาดีจากประเทศไทย แต่ขอชัดเจน ความปรารถนาดีต้องแลกด้วยการกระทำ ไทยหวังว่ากัมพูชาจะเลือกสันติภาพ ไม่ใช่การละเมิด และจะไม่ทำให้ความไว้ใจครั้งนี้กลายเป็นความสูญเปล่า